โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการฆ่า Tunnel Bear ที่พูดกันไปนะที่ คลิปที่เพิ่งลงไปภายในไม่กี่วันนะก็ วิธีการฆ่า Tunnel เอาวิธีการฆ่า Tunnel Bear นะก็ให้ มาตรงไอ หอยทากนะครับตรงนี้ แล้วก็ รอให้ Red Bee มัน drop token แบบ คูณ3นะครับให้มัน drop มาคูณ3เลย นี่นะครับทีนี้แล้วก็ให้ลงไปใน หลุม Tunnel Bear เลยนะครับ นี่พออย่างนี้มันก็จะลงมาแล้วใช่ไหม Tunnel Bear เนี่ย ทีเนี้ยเราก็จะฆ่ามัน ให้เราเอาหน้าแปะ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 ไว้อย่างนี้นะ คือไม่ได้ให้เดินไปจนถึงสุดขอบตรงนั้นเลยนะเพราะถ้าเดินไปสุดขอบตรงนั้นมันจะแคบมากเลยนะท่านผู้ชม แล้วมันก็จะไม่สามารถหมุนตัวกลับได้เพราะฉะนั้นเราต้องแค่ประมาณแถวๆนี้แล้วก็หมุนตัวกลับนะ เพราะตรงเนี้ยมันยังกว้างๆอยู่นะ แล้วพอเราได้ Red Bee คูณ3แล้วเราก็ให้ใช้ไอ้เข็มของไอ้ Vicious Bee นะ ลืมชื่อว่าอะไร ก็ให้หมุนอยู่ตรงนี้นะหมุนไปเรื่อยๆแหละ นะก็ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากนะใช้แค่มีไอ้ร่มมันนั้นนะ แล้วก็มีรองเท้ามีหมวกเนาะ แค่นั้นนะไม่ต้องมีเข็มขัดกับกระเป๋าก็ได้นะ หรือมีไว้ก็ดีนะ ว่ากระเป๋ามันจะบวกอะไรสักอย่างนึงแหละซึ่งลืม ขนาด Vicious Bee จะหมดก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้ารู้ว่าต้องใช้อีกก็กดไปเลย แล้วให้ Red Bee มา drop token กับเรา พอเป็นอย่างนี้เราก็หมุนตัวกลับ นะ หรือก็ต้องใช้ step ก็ได้นะ ตอนนี้น่าจะตอนกลางคืนแล้วใช่ปะ Red Bee drop token ให้ผมอันเดียวเอง อ๋อ มันน่าจะไปนอนมั้ง เห็นอยู่ตัวเดียว สองตัว นั่นตัวหนึ่ง ไม่เห็นนะ ก็ให้ทำอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ พอถึงตรงท่อแล้วฟึบเดี๋ยวเดี๋ยว ผิด step ผิด step กันนะครับเดี๋ยวเราก็รอไปเลื่อน 1,000 ก็แป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมก็ฆ่าเสร็จแล้ว น่าจะไม่ถึงเวลา30 วิของมันมั้ง ก็ถ้ารู้ว่าเลือดยังไงก็ตายก็เดินไปให้สุดเลยนะครับ เพราะยังไงมันก็น่าจะตายก่อนอยู่แล้ว นี่นะก็ตายแล้ว ผมก็ได้ Moon Charm มานะ Moon Charm แล้วก็น้ำผึ้ง Magic Bean น้ำผึ้ง gumdrop ขนมปังหมี ตั๋ว น้ำ เอ๊ะ มันน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง เออเก็บไม่ทัน ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรวิธีสำหรับการ ฆ่า Tunnel Bear นะ ก็ ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนขอไปหา Wicked Bee ก่อน แล้วใครมา summon Snow Bear เออ ขอไปตามหา Wicked Bee ก่อน นะเอ้า ฆ่าไปคนเดียวเถอะ Wicked Bee อยู่ไหนวะ ไอ้ตรงนี้มี Windy Bee เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปหาก็ได้ฆ่า Windy Bee ก่อน ก็ Windy Bee มีเวลา ฆ่าไปได้อย่าง easy โอเคแล้วผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะ กับวิธีฆ่า Tunnel Bear เดี๋ยวไฟเออร์แม็กก็ใกล้จะได้ลงคลิปแล้วแหละ